ครับก็เดินมาสักพักหนึ่งเจอต้นอะโวคาโดแล้วครับคุณนกเอี้ยง
โอ้ใหญ่ขนาดเจ้ายาใหญ่หนู
ครับ
สายพันธุ์อะไรแล้วไม่รู้แต่น่ากินมาก
เราก็ไม่แน่ใจนะครับโอ้โหดูดกเลยนี่ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่
ค่ะ โอ้ยมาแกนใหญ่ขนาด
ครับลูกโตๆเลย
มองดีๆ ลูกโตเท่ามือเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวสายพันธุ์อะไรเดี๋ยวเราไปถามเจ้าหน้าที่ข้างในเนาะ
ต้องสอบถาม
จะได้ไม่ผิด <laughs> ยืดบะตึงสูงเกิน
ใช่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับ
แหล่งอะโวคาโดจริงๆแล้วก็ต้นสูงมากเลยเนาะ
ครับ น่าจะมีหลายสายพันธุ์
น่าจะมีอายุยาวนานละเพราะว่าต้นใหญ่
แล้วก็ที่นี่อย่างที่บอกไปครับขึ้นชื่อในเรื่องของอะโวคาโด
สูงปูนนะ
ครับ ขอสัมผัสนิดนึงโอ้โห นะครับ
นี่กะ เตี้ยๆแบบนี้เลย
ตรงนี้ก็มีอีกนะครับ
อ๋อ
ครับ และที่สำคัญคือมีปลีกล้วยเล็กอยู่ตรงนี้ด้วย
เริ่ม
เดี๋ยวเราไปตามหากูรูเจ้าหน้าที่กันดีกว่าเนาะ
เจ้าหน้าที่ผู้รู้เกี่ยวกับสายพันธุ์อะโวคาโดนะคะ
ครับ ปุ๊บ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 โอ้เจอแล้ว
สวัสดีเจ้าชื่อน้องอย่างเจ้า
สวัสดีครับ
น้องฝ้ายเจ้า
น้องฝ้าย
น้องฝ้ายเจ้า
น้องฝ้ายนะครับ
เจ้า
ปุยฝ้ายเนาะ
เป็นเจ้าหน้าที่ที่โครงการหลวงทุ่งเริงนะครับ
โครงการหลวงทุ่งเริง
เจ้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นพิเศษค่ะ
ต้นพิเศษ
ต้นพิเศษ
เจ้าเจ้า
พิเศษในที่นี้หมายถึงว่า
พิเศษก็คือว่าเป็นต้นแรกของที่นี่เจ้า
โล
ต้นแรก
ต้นแรก
ค่ะ ก็คือต้นเนี้ยค่ะ เจ้า
อ๋อต้นที่อยู่ใกล้ๆนี่เลย
ค่ะต้นใกล้ๆนี้เลยเจ้า
ฮะ
โล
ต้นนี้มีความพิเศษก็คือว่าเป็น ในหลวงรัชกาลที่9เจ้าเปิ้นพระราชทานให้เจ้าบ้านปลูกเป็นต้นแรกเจ้า
เจ้า โอ
ตั้งแต่ปี
้
2522 ค่ะก่อนที่จะ
<laughs>
เปิดศูนย์ของเราในพ.ศ. 2523 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นต้นแรกเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ปลูกก่อนแล้วก็จะเกิดโครงการหลวงเกิดขึ้นทีหลังเนาะ
นี่ประวัติความเป็นมา
ใช่ค่ะ1 ปีค่ะ
แล้วหลังจากนั้นชาวบ้านก็เริ่มปลูกต้นอะโวคาโดไปเรื่อยๆ
ค่ะเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็ขยายไปเรื่อยๆมีทั้งหมดอยู่110ไร่ค่ะก็จะเป็นสายพันธุ์โซเครตเจ้า
โซเครต
ผลก็จะใหญ่อะค่ะเป็นแบบผลนึงนี่1 กิโลเลยอะเจ้า
ฮะ
อืม
เป็นอะโวคาโดที่ลูกใหญ่และรสชาติเหรอคะ
เจ้า เจ้า รสชาติก็จะออกมันๆค่ะไม่ติดขมเจ้าเนื้อเยอะค่ะ
อ๋อ เราคงบ่เคยกินนะสายพันธุ์
เจ้า
ใช่ใช่
นี้นะ
แล้วพอจะมีลูกที่สุกให้ได้รับประทานไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่แก่ค่ะ
เหรอ
ค่ะใช่
อ๋อ
จะสามารถไปเยี่ยมชมได้แล้วก็สอบถามประวัติความเป็นมาได้
ค่ะ
อืมโครงการหลวงที่นี่ปลูกกี่สายพันธุ์ครับ
ทั้งหมดของเราที่ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกนะคะ หลักๆเลยจะมี6สายพันธุ์ค่ะ
หกสายพันธุ์
อืม
ค่ะ
จำให้ได้นะคะ
โอ้โห
<laughs> จะมีเป็นพันธุ์ปีเตอร์สันบัคคาเนียบูท7บูท8ฮอนแล้วก็พิงเคอร์ตันค่ะ
พิงเคอร์ตัน
อ๋อ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ชมต้นอะโวคาโดหลากหลายสายพันธุ์แล้วเนาะน้องฝ้ายจะพาพี่ไปดูอะไรต่อคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะไปดูแปลงกุหลาบอินทรีย์ค่ะ
อินทรีย์หรือออร์แกนิก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ ดอกกุหลาบนี้ สามารถนำไปใช้ทำอะไรบ้างคะ
อันนี้ของเราหลักๆจะแปรรูปเป็นชากุหลาบ
ชากุหลาบ
ค่ะแล้วเป็นพวกไซรัปกุหลาบ
ไซรัป
ค่ะ
แล้วทานสดๆได้ไหม
ทานสดๆก็ได้ค่ะเป็นสลัด
ได้
อืม
กุหลาบค่ะ
เข้าทางไหนเอ่ย
ไปอยู่ในสลัดทางนี้เลยค่ะ
อ๋อเข้าทางนี้เลย
เชิญเจ้าโอ้ขนาด
ค่ะ
เอาเก็บไปแล้ว
เก็บตอนเช้าไปแล้ว
ที่ ปลูกนี้จะเป็นกุหลาบหอมทั้งหมดค่ะ
ครับ
กุหลาบหอม
ค่ะ
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยดอกกุหลาบนี่เขาจะเก็บแบบบานๆกับแบบตูมๆหรือแบบตูมๆคะ
เอาแบบบานๆค่ะ
บานๆ
ใช่ค่ะ
เอาไปทำอะไรบ้างคะบานๆนี่
ก็คือกีบทั้งดอกเลยอะค่ะก็คือใช้ตรงกีบแล้วก็เอาไป
อ๋อตรงนี้
ค่ะ เอาไป
แปรรูป
อบแห้ง
อื
ค่ะแล้วก็นำเป็นชากุหลาบ
ม ชากุหลาบ
ใช่ค่ะ
จะเกี่ยวไหมครับที่ว่าสีอ่อนสีเข้มเนี้ยกลิ่นจะแตกต่างกันไปเกี่ยวใช่ไหมครับ
เกี่ยวแต่ละสายพันธุ์
ค่ะแล้วก็ความเวลาเราไปอบแห้งค่ะเวลาชามันจะออกมาถ้าเป็นเข้มๆมันก็สีจะสวยกว่า
อืม อืม
อ๋อเน้นสีเข้ม
ค่ะถ้าเป็น ถ้าเป็นชาค่ะ
สวัสดีเจ้าคุณลุง
ครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่ออย่างเจ้า
อินสอนครับ
อินสอนคุณลุงเป็นเกษตรกรที่นี่เนาะ
คุณลุงอินสอน
ครับ
เป็นมาเมื่อหรือยังเจ้า
20 กว่าปีแล้วครับ
ซาวหรือ 20 ปี
ซาวกว่าปีหรือ 20 ปีอืม
ครับ
เมินขนาดเนาะ ค่ะตอนนี้คุณลุงได้ปลูกอะไรอย่างห้องค่ะ
ปลูกปีบี้ปลูกฮ่องเต้ปลูกไอ้ผักกาดกวางตุ้งครับ
กวางตุ้ง
ครับ
อ๋อคุณลุงครับแล้วปลูกแล้วเอาไปขายที่ไหนครับเนี่ยครับ
ครับ ที่โครงการนะครับ
อ๋อโครงการรับเหรอครับ
ครับ
อืม
ทุกชนิดเลยกะเจ้า
ครับ
โอ้โครงการหลวงรับซื้อ
ครับ
ผักจากคุณลุงทุกชนิดเลยคุณลุงก็จะต้องปลูกแบบออร์แกนิก
ทุกชนิด ครับ
ส่งไปที่โครงการหลวงตรวจสอบอีกทีเนาะ
ครับ ครับ
น่าเดี๋ยวเราอาจจะได้
อือหือ
ตรวจสารตรวจเนี่ย
เห็น แมนต้องตรวจสารหลายขั้นตอนอยู่นะคะ
ครับ หลายขั้นตอนอยู่
ถึงจะผ่านสู่ผู้บริโภคได้
ครับ
ครับ
บริโภคอย่างปลอดภัยเนาะ นี
โอ่
เราจะมาดูใก้ล้ๆขาวอวบแบบไหนนะคะ
ครับ
ต้นอวบๆแบบนี้20 กว่าวัน ก็ส่งขายทางโครงการหลวงได้แล้วนะคะ ใครที่มาเที่ยวโครงการหลวงนะคะ สามารถอุดหนุนถ้าเห็นผักแบบนี้นี่น่าจะเป็นส่วนของคุณลุงหมดเลยหรือเปล่าหรือมีเจ้าอื่นด้วย
เจ้าอื่นด้วย
เจ้า
เจ้าอื่นก็มี
ครับ
อื่นด้วย
นะคะ
ครับ
ครับ
อุดหนุนเกษตรกรได้นะเพราะว่าเรามาเยี่ยมถึงที่เราก็จะได้เห็นว่าปลูกแบบออร์แกนิกจริงๆนะคะ
ครับ
ครับ
สังเกตใบจะมีรูนิดนึง นิดเดียว นอกนั้นก็สวยงาม อุดหนุนกันได้ค่ะ
นอกจากจะมีอะโวคาโดก็มีพืชผักต่างๆมากมายเนาะ
ค่ะ
ครับ
น้องฝ้ายถ้าพี่ไปแถว เชลฟ์ที่เขาขายผักต่างๆเนี่ยเราจะรู้ได้ไงคะว่าเป็นของคุณลุงหรือของคนอื่นเนี่ยมีรหัสลับไหมคะ
อ๋อ ค่ะก็จะเป็นระบบ ทวนสอบย้อนกลับ
ทวนสอบย้อนกลับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีทั้งเป็นรหัสศูนย์อย่างศูนย์ทุ่งเริงก็จะเป็น7015
ค่ะ
แล้วก็รหัสคุณลุงก็จะเป็น028แล้วก็จะเป็นวันที่ผลิตแล้วก็สถานที่ผลิตค่ะก็สามารถ้คือตรงแพ็คอะค่ะเขาจะตรวจสอบย้อนกลับได้ค่ะ
โอ อ๋อเยี่ยมไปเลยค่ะระบบนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
ใช้มานานหรือยังคะระบบนี้
ใช้มานานแล้วค่ะ
โอ้โหน้องฝ้ายตอนนี้พาพวกพี่มาชมสวนอะโวคาโดอีกจุดหนึ่งเหรอครับเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมมันถึงเข้ามาในป่าในเขากันแบบนี้เนี่ย <laughs> ครับ
ในดงอะโวคาโดเจ้าเลย
จัดไปครับ
แค่เดินเลาะมาก็โอ้โห
โอ้โห
ได้แต่มอง
ครับสวัสดีคร
สวัสดีเจ้าคุณ
สวัสดีครับ
ับ
ลุง
คุณ
ครับผม
ยอโ
ลุงอะไรครับเนี่ยย้อน
ยอยอง
จ
จงครับ
<laughs> ยอยอง
ค่ะต้องทักทายคุณลุงภาษาม้งนะเพราะว่าสังเกตเอกลักษณ์ของชาวม้ง
ครับผม ครับ ผมเป็นม้งครับ ผมเป็นม้ง
จะมีกางเกงสวยๆที่ปักด้วยมือตรงนี้นะคะ
ครับ
อืม
ก็จะต้องยอจง
ครับ
ย้อน
คุณ
เนี่ยดอก
จง
ลุงอะไรคะ
ในเก้งแสงเท้าเก้งแสงเท้าอ่ะ
คุณลุงเก้ง
เรียก
ครับ
คุณลุงเก้งแล้วกันนะคะ
สั้นๆว่าคุณลุงเก้งแล้วกัน
ที่ปลูกนี่อยู่2-3สายพันธุ์
3 สายพันธุ์
ครับ
มีกี่ต้นคะในสวนนี่
ครับ ที่อยู่ประมาณ120ต้น
120ต้นโอ
120 ต้น
ครับผม้
สอง
ในปี
ครับ
นี่เข้าปีที่7ผมจะปลูกอยู่ไอ้พิงเคอร์ตันแล้วก็
นี่คือต้น
บัคเนีย
มะขาม
แล้วก็เป็นพันธุ์ไอ้พันธุ์ฮอน
ฮอน
พันฮอน
ครับผม
ฮอนไม่ค่อยได้ยินเลย
แตกต่างกันไงคะ3 สายพันธุ์นี้
ครับผมถ้า
นี่
ส่วนมากวันนี้จะเป็นบัคเนียหมดฮะ
มะขามแต่กลม
กลมๆไอ้มันจะออกลูกยาวเดี๋ยวหน่อย
ๆยาวกลม
ครับ
ครับผม อันนี้
ทรงลี
สมลี
อืม
ถ้าเป็นพันธุ์หอน
มุดมาเลยฮอน
อ่า
ถ้าสังเกต
ฮอนจะเป็นแบบนี้
สีของพิงเคอร์ตันมันจะเข้มกว่าก็
สี พินกระตันนี่มันจะขรุขระ
ขรุขระอันนี้เรียบปื๊ดเรียบปื๊ด
ครับผม
ครับ
หรือเรียบเรียบแบบนี้นะแต่ทรงยาว
แต่ ลูกใหญ่ไม่เต็มที่ถ้าลูกใหญ่เต็มที่มันก็
อ๋อนี่
ครับ
ใหญ่กว่านี้อีก 70-80% แล้ว
70-80แล้วเดือนหน้า
ครับ ครับสักเดือนสองเดือนเดือนกว่าก็คงได้เก็บอ่ะ ก็ส่งมากนี่ส่งโครงการหลวงนะ 6-7 พันโล
พาไปดูวิธีล่อแมลงวันทองนะคะฝั่งนู้นค่ะ
อืมมีทีล่อแมลงด้วยไป ครับแมลงวันทองนี่คือเป็น ศัตรูของอะโวคาโดเลยใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ว้าว
อ๋ อ
ล่อยังไงคะคุณลุง
วิธีล่อนี้พอจะอธิบายได้ไหมครับ
ใช้ยาล่อแมลงวันทองไว้ข้างในแล้วก็ผมปิดฝาเพื่อน้ำไม่ให้น้ำเข้า
ค่ะ แค่นี้
แค่นี้มันก็
บินเข้า
มา บิดเข้าแล้ว
จะมียาชนิดหนึ่งที่ไว้ล่อ
มียาโดยเฉพาะล่อแมลงวันทอง
กัน
แต่ไม่มีผลอะไรกับต้นอะโวคาโดใช่ไหมครับ
ตอนแรกนึก
ไม่มีฮะสมมตินี้ผมจะปลูกบาคาเนียเยอะเพราะบาคาเนียได้จะให้ผลผลิตทุกปี
อืม
นะ ดก
อืม
แล้วก็ดูง่ายดูแลง่ายและให้ผลผลิตทุกปี
ค่ะ
ครับ
พิงเคอร์ตันขูขาขูขาลูกเล็กๆค่ะคล้ายๆเห็ด
ครับ ครับครับ ไอ เฮด
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าบ้านผมนี่จะปลูกเฮดไม่ได้เพราะว่า
น่ะ
ไออากาศมันร้อน
ร้อนกว่า
เฮดนี่ต้องปลูกที่สูงกว่าพัน
อ่างค้างแถวนุกสูงๆเย็นๆหนาวๆนู่นก็เลยมีพันธุ์ของ
ครับครับ พันเฮดนี่พันพิงกระตันเลยมาปลูก
พิงเคอร์ตัน มาทดแทน
ทดแทนเฮด
ครับ
ก็จะไม่สู้ไม่ได้100%
ครับ
แต่ก็ใกล้เคียงนะเพราะว่า
ครับ
อืม
เคยได้ลิ้มรสอยู่
ครับครับ
พิงเคอร์ตันนะคะ
ครับ
แล้วรองลงมาจะเป็นฮอนหรือว่า
จะเป็นฮอนมีฮอนแล้วก็ที่อร่อยที่สุดก็บุตเจ็ด
บูธเจ็ด
อ๋อบูทเจ็ดเหรอ
บุตเจ็ด
ปลูกไหมคะที่นี่ไม่ได้
บุตเจ็ดผมปลูกอีกที่หนึ่งปลูกอีกสวนหนึ่งแต่ว่าบุต
อีกส่วน
อ๋อ
เจ็ดนี่มันจะมีข้อเสียที่ว่า ไอ้ให้ผลผลิตนี่ ปีเว้นปีสูงมากปีเว้นปี
ปีเว้นปี เจ็ด
มีปีเตอร์สันอะไรนี่ปีเตอร์สันนี่ก็อร่อยแต่ว่าปีเตอร์สันนี่ถ้าไอ้ในความคิดผมในปีเตอร์สันนี่ผลผลิตต่อต้นมันน้อยแล้วก็
ปีเตอร์ซัน
ไอ้ ต้นมันดูแลยากต้นมันไม่ค่อยแข็งแรงตัวนี้คือพิงเคอร์ตันตัวจริงเลย พิงเคอร์ตัน
อร่อยนะคะพันธุ์
ครับ
ครับผม
นี้
อ่า
วิธีเก็บ
วิธีเก็บ
ภูมิปัญญาผมนะเขา
ค่ะ
ครับ
ซื้อไม้งามนี่เป็นพันสองพันเนาะแต่ผมใช้นี่20
ฮะ
บาท
ฮะ20 บาทเอง
ใช้อะไรบ้างคะ
กรรไกร 20 บาททุกอย่าง20
ครับ
บาทผมมาดัดแปลงใช้ได้
เอามา DIY ทำเองเลย
อย่าง
คล้ายๆถุง
โอ้โ
นี้
อันนั้นเลยอ่ะ
ห
แล้วก็เราเก็บทั้งครั้งละหลายลูกก็ได้อย่างนี้
ครับ
ดึงสายแล้วตรงข้างบนมันจะมีเหมือนมีดนะคะ
อ๋อ เหมือนมีดเนี่ย
ได้แล้วโอเคนะ
ครับ
เดี๋ยวเขา
เดี๋ยว
ลองดูมีนุ่มๆไหมคะ
เอาตัวนี้ต้องไปเก็บหลายวันฮะ
ต้องไปเก็บ
อ๋อต้องเก็บหลายวัน
จะให้สุกเร็วเราต้อง
บ่มไว้
เอาบ่มแล้วหักขั้วนี้
อ๋
บ่มละ
หักขั้ว
อ
หาขั้ว
แล้วมันจะสุกเร็วกว่า
ต้องเอาขั้วออกก่อนนะคะ
ครับ
ครับผม
มันจะสุก
ถ้าเก็บให้โครงการหลวงนี่ส่วนมากนี่จะไม่ให้ขั้วหลุดเลย
อ๋อ
จะเก็บอย่างนี้
อืม ครับ
เราดูถ้ามีตำหนินิดหน่อยก็ ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช้ไม่ได้
ครับผมแก่จัดนี่จะอยู่ที่เนี่ยฮะจะเป็น ผิวขรุขระแล้วก็ออกเป็นสีเหลืองๆหน่อย
ค่ะ อ่า
แล้วก็
ตรงขรุขระออกสีเหลือง
ครับผม ถ้ามันสีถ้าเป็นหนุ่มนี่ก็มันก็เลื่อมใสๆอย่างนี้
ใช่หนุ่มก็จะเงาเงาหน่อย
ครับผม
ไม่ยังไม่ได้ชิมนะอีก1 อาทิตย์
ครับ
มาลองดูกันค่ะ
ไก่แล้วก็
อ๋อให้อยู่ตรงง่ามกันไกล
ครับดึง
อ่ะคุณเองบอกว่าอยากลองอ๋อใช้เชือก
นิดเดียว
อันไหนเอาดึง
กระตุกครับ
เอาใส่ครับผม
เอาตรงกันไกล
ครับผม
โอ้โห
โอ้
โอ้โห DIY 20 บาท
แปลกดี ครับ
ไม้นี่หาแถวในป่าเนาะ
โอ้
เชือกนี่ก็หาแถวบ้านนะ เชือก
เชื่อ
ยาวๆ
Modify DIY เองนะเนี่ย
โห เจ๋งมากอันนี้สามารถเอาไปประยุกต์
ครับ
เก็บง้อก็ได้เก็บผลไม้ก็ได้อย่างอื่น
ครับ เก็บชนิดอื่นก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
เจ๋วอะค่ะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ถ้าว่าลูกที่มันอยู่ไกลเกินเนาะ
ไกลเกิน
ไกลเกินแล้วเราจะดึงเนี่ยเราจะทำที่นี่นะให้มันติดนี่นะ
ค่ะ
จะดึงถ้าดึงอย่างนี้
ค่ะ ออ
อ๋อใช้ดึงก็ได้
ถ้าไกล
แต่ว่าดึงนี่สมมติมันเดี๋ยวบางลูกมันก็
ช้ำ
มันจะช้ำ
ไม่ช้ำฮะแต่ว่าไอ้ขั้วมันค่อยหลุดอย่างเนี้ย
อ๋อขั้วมันจะหลุดแบบนี้
นะครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
แต่แบบ
ส่งโครงการหลวงเราจะไม่ให้ขั้วหลุดเลย
ครับผมว่า
ใช้กรรไกรดีกว่า
ต้องใช้วิธีตัด
อะโวคาโดนี่สำคัญที่สุดนี่อยู่ที่เก็บ
วิธีเก็บ
ครับ
ห้ามตกห้ามให้ตกนะ
ครับ
ถ้าตกอย่างนี้นี่เดี๋ยวตัวนี้จะช้ำก่อน
ไม่ได้ แบบนี้ส่งโครงการหลวงได้ค่ะ เพราะว่ามีขั้วติด อันนี้ให้หมดเลยเหรอคะ
ครับ
ในถุงเลยนะคะ
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ลูกที่คุณลุงเลือกให้นี่คือ
ฝาก
ประมาณ7 วัน
ครับประมาณจะ
หวานมันแน่นอน
ครับผม
รับประกัน 100% ดูจากอะไรนะคะ อีกรอบนึง
เดี๋ยวดูจากความแก่ฮะ
ความแก่
ความแก่จัดแล้วก็มันจะเป็นสีออกเหลืองๆหน่อยแล้วก็มีผิวขรุขระ
ผิวขรุขระแบบนี้เลย
ครับ
ครับ
ถ้ายังไม่ได้แก่มันจะอย่างนี้เรียบๆอย่างนี้
เรียบๆมีความแตกต่างนะคะ
มันจะความแตกต่างมาอย่างนี้
เงียบเงา
อืม
นี่ยังไม่ได้แก่นี่แก่
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณคุณลุงเก้งมากๆนะคร
ขอขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้า
ครับผมขอบคุณครับ
ับโอ้เจ้าโอ้เจ้าค
โอ้เจ้
เจ้าครับ
ร
าเนาะ
ผม
ับ
โอ้เจ้าเนาะโอ้เจ้
ครับ
โอ้เจ้าแปลว่าขอบคุณ
า
ที่นี่เป็นสวนกุหลาบห้วยผักไผ่ค่ะ เป็นร้านอาหารของที่เป็นแปรรูปผลผลิตจากศูนย์เราค่ะ
ค่ะ
อันนี้คืออย่าบอกว่าทั้งหมดนี้ทำมาเป็นอาหารเป็นน้ำดื่ม
ใช
ทั้งหมดเล่ยที่เราไปชมมาก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเริ่มจาก
แก้วสีชมพูชมพู
ชมพูนี้จะ
ครับ
ก่อน
เป็นกุหลาบเลมอนค่ะ
กุหลาบเลมอน
กุหลาบเลมอน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ต้องมีกุหลาบกับน้ำกับเลมอนแน่นอน
โอ้ ครับ คุณเอี้ยงถนัดเลย ครับ
หืม
เป็นไงบ้างเอ่ยรสชาติ
สังเกตเขามีหลอดเหมือน ดูดชานมไข่มุก
ครับ
ข้างล่างมีอะไรคะ
เป็นเยลลี่กุหลาบค่ะ
อ๋อเยลลี่กุหลาบ
เยลลี่กุหลาบ โอ
ค่ะใช่ค่ะ
้
มีความหอมกุหลาบมาก
ครับ
อีอย่างนอ
อันนี้เป็นผักอินทรีย์ปั่นค่ะ
ผัก
หลักๆจะเป็นผักกาดกวางตุ้งปั่น
อ๋อ
กวางตุ้ง
ค่ะ
กวางตุ้งเหรอ
แล้วก็มีกลีบกุหลาบโรยสีชมพูชมพู
อ่ะชิมครับ
ที่ได้กลิ่นใบมิ้นท์
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ อือ
กับ
มีมิ้นท์อยู่ด้วย
หือ
สะระแหน่
ค่ะ
ผสมหลายอย่าง
เสาวรส
ค่ะมีสับปะรดด้วย
โล
อะโวคาโด
แก้วนิพานเพื่อสุขภาพ
ว้าว ผ่านเลยนะ ครับ
ครบไปยังที่พี่บอกมา
แล้ว มีแอปเปิลมีหัวหอมอีกค่ะ
หัวหอม
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหมีหัวหอมด้วย
ค่ะ
อืมสดชื่นใช่ไหม
สดชื่
อืม
น
ครับ
ก็ตอนแรกที่แขกที่มีแขกมาค่ะก็จะเสิร์ฟเป็น welcome drink มีผักปั่นแล้วก็มีชากุหลาบเนี่ยค่ะอันนี้เป็นกุหลาบต้มยำค่ะ
ฮะ
กุหลาบต้มย
ค่ะน้ำกุหลาบต้มยำ
มีพริกไหมคะ
มีค่ะตรงนี้
มีพริกสีนี้ได้จากสีกุหลาบสีแดงหรือเปล่าคะ
<laughs> จะเป็นเหมือน ใช่ค่ะ
ำอ่ะ
หลอดจะเป็นตะไคร้นะคะ
ลองดู กินพริกก่อน
โอ้หลอดเป็นตะไคร้ด้วย
ใช่
ฮะ
โอ
ค่ะ
้
อืม
เป็นไงบ้างเอ่ย
เผ็ดนิดๆเปรี้ยวหวานกำลังดี
อืมร้อนแรง ครับ
ขึ้นมันเผ็ดเผ็ดเหมือนเรากินพริกไทยอ่ะ
อ๋อ
นิดนึง อร่อย
ครับ
ค่ะ
ซูซ่า
<laughs> ซูซ่า
อะโวคาโด่ปั่น
นี อะโวคาโดปั่นที่เราไป
ค่ะ
อันนี้
ดูที่สวนกันมา
ใช่ค่ะ
จะอร่อยไหม
ใช้เป็นชนิดไหนครับพันธุ์ไหนครับ
พันธุ์ที่เรานำมาปั่นช่วงนี้จะเป็นปีเตอร์สันกับบัคคาเนียค่ะช่วงนี้ค่ะ
อ๋อสองพันนี้ช่วง
ช่วงนี้
ใช่ค่ะ
นี้ ครับ
ปั่นแบบไม่ใส่นม
มีเป็นน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อปั่นน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ
อืม
ชิมนะจะหวานมันหรือเปล่า
อ่ะลองดู
อืม
เป็นไงบ้างเอ่ย
ได้กลิ่นน้ำผึ้งแล้วก็ความหอมหวานของอะโวคาโด
ครับ มันไหมครับ
ชัดเจนมัน
มันด้วยกุหลาบลิ้นจี
กุหลาบลิ้นจี
่
่
ค่ะ
อู้สีสันแบบน่าทานมาก
แล้วก็มีเม็ดสีขาว
เม็ดเม็ดนี่จะเป็นเหมือนเป็น pop-up ของลิ้นจี่
อืม อันนี้กินง่าย
ครับ
คล้ายๆน้ำลิ้นจี่
โอ้โห
แล้วก็มีกลิ่นหอมกุหลาบน้อยๆอ่อนๆค่ะ
อันนี้เป็นชากุหลาบค่ะ
ชากุหลาบ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ
กลิ่นกุหลาบเด่นเด่นขึ้นมาเลยหอมมาก
อ่ะลองดู
อร่อยหอมกลิ่นกุหลาบชัดเจนค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเปรี้ยวๆนิดๆนิด
ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นยำอะโวคาโดค่ะ
ๆยำอะโวคาโด
หรือว่าจะเรียกอีกว่าเป็นส้มตำอะโวคาโดก็ได้
ตำอะโวคาโดใส่เม็ด
ค่ะ แมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียด้วยแล้วก็มีอะโวคาโด
ค่ะ จะมีค่ะแล้วมีคีนัวค่ะ
คีนัว
ข้าวคีนัว
ใช่ค่ะ
ปลูกจากโครงการหลวงเลย
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้โหครับ
ปลอดภัย
ครับ
ต่อสุขภาพทุกเมนู
เข้าทางคุณลุงเอียงอีกละ
แมน
<laughs> ชั่วโมงนี้หิวกินอย่างเดียว
ได้เวลาเติมพลัง
ใช
ก่อนไป่ลุยต่ออีกแล้ว
ครับอ่ะลองดู
อืม
อือหือเป็นไงบ้างเอ่ย รสชาติ
อร่อยเผ็ดเปรี้ยวหวาน
ครับ
แล้วก็ได้ความสดของอะโวคาโด
ครับ
เก็บสดๆกรุบกรุบของข้าวคีนัว ข้าวคีนัวนี่กรุบกรุบหนึบ
ค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ
้
ๆแล้วก็ ความมันจากแมคคาเดเมีย
ครับ
จานนี้ให้10คะแนนเต็ม
เต็ม10ให้10เลย
อร่อยมาก
อันนี้เป็นขนมจีนแกงเขียวหวานอะโวคาโดค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขนมจีนแกงเขียวหวานอะโวคาโด อันนี้คือน้ำทำมาจากอ๋อเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย
นี่
ค่ะเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะค่ะสีเส้นอันนี้ก็จะมาจากสีกุหลาบค่ะ
ครับ
กุหลาบ
ครับ
ค่ะ
กิน โชว์เพื่อนๆหน่อย ที่ติดตามรับชม
10คะแนนอีกแล้ว
ตากล้อง
มีความเป็นแกงเขียวหวาน
ครับ
แล้วมันเพิ่มความมันด้วยอะโวคาโดเป็นชิ้นๆอร่อยมาก
โอ้โห
ล้ำขนาดเนอร์มากินด้วยกันเจ้า
ครับ
มา
ว้าว
อะโวคาโด
ก็ถ้าไม่ได้เดินชมสวนก็สามารถมาอุดหนุนสินค้าของโครงการหลวงได้เนาะ
เห็นแวบๆมีอะโวคาโดด้วยฝั่งโน้นนะคะ
อ๋อมีอะโวคาโดด้วย ครับ
ดูหน่อย อะโวคาโดสายพันธุ์บัคคาเนียค่ะ สุกแล้วพร้อมทาน
อืม
สมุนไพรบ้วนปาก
โอ้ทำมาจากอะไรมิ้นท์
มิ้นท์ กลิ่นพีชเจลทำความสะอาดมือนะคะ
ครับ
หลายอย่างเลยค่ะ นี่ไง น้ำหอมกุหลาบ
อื้อหือ หอมไหมครับ
หอมหอม
กลิ่นเป็นไงบ้างเอ่ย
เครื่องปรับอากาศ
อืม
สดชื่น นี่เป็นโลชั่นทาผิว เพิ่มความชุ่มชื้น อันนี้ก็เป็น body lotion เหมือนกันแต่อีกกลิ่นหนึ่งนะคะ ทำจาก geranium body
อ๋อมีแบบ test เป็นไงบ้างเอ่ย
กลิ่นนุ่มๆกลิ่นคล้ายๆอะโวคาโดอ่อนๆ ไป
อืม
ซื้อเลยเจอราเนียม ค่ะมีหลายแบบนะคะ ตะไคร้หอมอันนี้เป็นเจลอาบน้ำกาแฟค่ะใครมาที่นี่ก็แวะมาอุดหนุนมาซื้อสินค้าได้นะคะมีหลากหลายเนาะ ต้องขอขอบคุณน้องฝ้าย
ค่ะ
มากๆขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้านักเจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ที่พาพี่ไปอิ่ม ไปเดินสวนอะโวคาโดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยไปเดินมานะคะจะเป็นสวนศูนย์รวมอะโวคาโดทุกๆสายพันธุ์เลยนะคะบนดอยเรียกว่าดอยอะโวคาโดแล้วกันเนาะ
ครับ
อลังการมากแล้วก็ได้กลับบ้านด้วย ค่ะ แล้วก็พามากินอาหารล้ำๆอร่อยอร่อยที่นี่นะ ที่ศูนย์ พัฒนาโครงการหลวงทุ่งเริงก็มี
ค่ะ
ร้านอาหาร
ค่ะใช่ค่ะ
เครื่องดื่มที่มีรสชาติอร่อยแล้วก็ดูแลเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมากินอาหารอร่อยๆเนาะน้ำอร่อยๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
มีเพจมีเบอร์โทรอะไรให้ติดต่อไหมคะเผื่ออยากมีใครอยากตามมา
มีเพจค่ะ
มี Facebook เพจนะ
ใช่ค่ะเป็น ทุ่งเริง Royal Project ค่ะ ใช่ค่ะทาง Facebook ค่ะ
รับประกันความลำความอร่อยค่ะ จากเอี้ยงเองเนาะ อิ่มมากกินหมดทุกอย่างค่ะ ใครที่สนใจมากินมาเที่ยวมาแอวเหมือนเอี้ยงนะคะ ก็มาแอวได้เนอะล้ำขนาดเจ้า สวยด้วย มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ คุณนกเอี้ยงก็ได้ไปหลายที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนอะโวคาโด สวนกุหลาบ แล้วก็แปลงผักต่างๆ มากมาย ได้ทั้งวิถีชีวิตได้ทั้งความรู้นะครับ และที่สำคัญคือ
ค่ะ ได้กินอาหารอร่อยๆเนาะจากอะโวคาโดสดๆเลย แล้วก็กุหลาบ
ครับ
ออร์แกนิกนะคะปลอดสารแน่นอนแล้วมีเมนูแปลกๆ
ครับ
ที่
ใช่
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง
ทุ่งเริงนะครับ
ทุ่งเริงนะคะ มาเที่ยวกันได้สำหรับเราสองคนก็ประทับใจเนาะ
ใช่แล้ว
ทั้งเจ้าหน้าที่ที่น่ารักแล้วก็คุณลุงที่พาเราชมสวนนะคะ
ครับ
ก็อิ่มหนำสำราญกันไปเนาะ
ใช่
ค่ะ
แนะนำว่าถ้าเกิดได้เลยจะผ่านไปเที่ยวเส้นเสมิง สามารถมาแวะที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งเริงกันได้นะครับ
ค่ะ
มีอะไรให้น่าค้นหา แล้วก็น่าประทับใจ แล้วก็ที่สำคัญคืออิ่มอร่อย
อิ่มอร่อยกลับบ้านแน่นอนไม่ผิดหวังค่ะอาหารให้เต็ม10เลยนะ
ครับ ได้เลย ครับ
แล้วก็ไม่ไกลจากในเมืองมากค่ะประมาณ1 ชั่วโมง
ใช่แล้ว อ่ะ เดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปว่าพวกเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนต่อกันนะครับ
ได้ค่ะฝากติดตามค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ